สวัสดีครับผมวันนี้วิถีคนวิถีงัวนะครับสิพาไปไปนอนนะครับมา ให้หญ้าเนเปียนะครับสับนะครับ กะ ผมก็สิผสมหัวอาหารใส่เล็กน้อยนะครับผมอาหารกับมันให้นะครับ แต่เป็นงัวนี่แหละครับก็ค่อยๆผสมให้นะครับก็คือบางบางอันเขาก็สิเฮ็ดก็คือเขาเอาหญ้าใส่ห้างแล้วเขาก็เอาหัวอาหารราดเลยก็ได้นะครับเขาก็สิค่อยๆกินไปนะครับ ใส่เต็มเลยครับนะครับ ผมสับไว้ก็ นี่ครับมาเอาใส่ให้เลยนะครับยามมื้อแลง มีหญ้าเนเปียนะครับช่วงนี้อ่า หน้าฝนนะครับเนเปียเราก็สิหลายนะครับผมก็เลยบ่บ่ได้ไป อ่าเฮ็ดมันหมักยีสต์นะครับ เพราะเรามีเนเปียก็เลยใช้เนเปียแทนไปก่อนนะครับผมครับเดี๋ยวผมสิเอาให้ งัวสองตัวนี้กินก่อนเลยนะครับผม แองกัสนะครับแองกัส วัยปีนะครับขวบหนึ่งพอดีนะครับสองตัวนะครับได้มานะครับ กกำลังหัดกินนะครับเอามาที่แรกนะครับเขากินหญ้าสับบ่ทันได้เป็นนะครับก็คือได้ โรยหัวอาหารให้นะครับ เขาก็สิกินบ่ค่อยเก่งปานใดนะครับแรกๆก็ค่อยโรยให้จั่งซี้อีกอันหนึ่งนะครับ
ฟังก่อนสิอย่าไป
โอเคนะครับผมก็
หลานชายมา
อ่าเรามาปิดคลิปก่อนครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับก็เป็นบรรยากาศอ่าเอาหญ้าให้ยามมื้อแลงนะครับ หลังจากที่เราก็ปล่อยเลี้ยงปล่อยหยังแล้วนะครับก็มาเสริมอาหารนะครับ โดยการตอนนี้นะครับก็บ่ได้มีอ่าบ่ได้มีมันหมักยีสต์นะครับ เพราะว่าเรามีอ่าเนเปียนะครับ อยู่นี่แหน่แล้วก็อยู่สวนในบ้านนะครับก็เอามาตัดให้เพราะว่าเป็นการลดต้นทุนเราไปนะครับเราก็บ่ได้ซื้อนะครับ มันหมักยีสต์เราก็ใช้ในตอนที่เราบ่มีหญ้าเนเปียหรือเป็นช่วงหน้าแล้งนะครับ ที่ที่เอ่อบ่มีน้ำรดเนเปียนะครับก็สิใช้เป็นมันหมักยีสต์ให้ช่วงนี้นะครับเรามีเนเปียเราก็มาสับให้แล้วก็ผสมกับหัวอาหารให้นะครับ ผมเล็กๆน้อยๆนะครับพอให้เขากินไปนะครับ แต่ละมื้อครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับผมก็
มีคลิปกล้วยบัว
สิฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ ผม มาหลานชาย
ครับปิดคลิปปิดคลิปกับน้องององกับน้องนี้ด้วยนะ
มาบ๊ายบายกล้องก่อนเร็ว สำหรับมื้อนี้นะครับ ผมก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ ผมอย่าลืมนะครับคุณพี่น้องนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม
แชร์กดซ้ำๆ
อ่าให้ให้หลานชายพูด
กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนวิถีคนวิถีวัว
ครับผมซอยกดให้หลานชายตัวน้อยๆนำแหน่เด้อครับครับผม
กับวัวตัวนี้หน่อย
กะเดี๋ยวสิมีคลิปอิหยังต่อไปนะครับก็คอยติดตามนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามมื้อแลงนะครับเลี้ยงวัวกับหลานๆนะครับ กับหลานชายตัวน้อยนะครับ ผมก็ประมาณนี้นะครับ ผมโอเคครับสำหรับวันนี้ครับผมไปแล้วครับผม สวัสดีครับ
บ๊ายบายสวัสดี
บ๊ายบาย
วิธี